เปรียบเทียบไปก็ไร้ค่า เปรียบเทียบไปก็ไม่มีความสุข เราเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ด้วยความหวังว่าจะพัฒนาตนเอง แต่ในความเป็นจริงพอเปรียบเทียบแล้ว เราจะคิดว่าตัวเองดีกว่าหรือแย่กว่าคนอื่น ซึ่งไม่มีประโยชน์ทั้งคู่ หากเราพบว่าเราเหนือ เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว แต่มาตรฐานที่วัดนำมาใช้อาจน่าสงสัยอยู่ เพราะอีกฝ่ายอาจหยุดพัฒนาตนเอง ถ้าเป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเราซ่อนตัวอยู่หลังความล้มเหลวของผู้อื่น แต่แม้ว่าเปรียบเทียบแล้วเราอาจจะแย่กว่า ก็ไม่เคยมีประโยชน์อยู่ดี และเราจะเจอคนที่เก่งกว่าเราในบางเรื่องเสมอ กรณีนี้เราอาจจะสูญเสียกำลังใจและความมั่นใจ แต่คนที่จดจ่อกับตัวเองและมองเอกลักษณ์ของตัวเอง การเปรียบเทียบจึงเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์และไม่น่าทำ เราตัดสินตัวเองได้แต่จากมาตรฐานตัวเอง เราจึงเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เราสามารถจะเป็นได้ดีกว่า